ตอนนี้เรากำลังรอรถเมล์นะคะ จะเดินทางไปมิวเซียมสยามค่ะ สายอะไรคะรถมาแล้ว สิบสองค่ะ
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
เข้าไปภายในมิวเซียมสยามที่จะว่าประตูทางหน้าหน้าเนี่ยปิดซ่อมทำไม่ซ่อมครับปิดทำอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน ถึงมาเข้าประตูข้าง จอดที่สามพัน
ต่อไปนี้เราจะพาเข้าไปชมนิทรรศการ กินของเน่ากันค่ะ ไปเลยค่ะ ที่กินของเน่าใช่แล้วค่ะนี่เลยนะคะ ทุกวันนี้คุณกินของเน่าอยู่นะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ภัตตาคารของเน่ากันค่ะ ไปเลย เอาย่างหนึ่งสองแป๊บ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น display นะคะ โชว์ของเน่าจริงๆแล้วมันคือของที่รับประทานได้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน
สี่อย่างอันเนี้ยก็จะมีส่วนผสมของของเน่าอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดพออ่าเหมือนกับว่า เลือกเมนูเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีน้องๆนะครับเอาอาหารมาเสิร์ฟให้นะครับ รวมถึงจะมีเชฟชาคิดแย้มนามครับ จะเป็นคนสอนกรรมวิธีการทำอาหารทั้งสี่อย่างนี้ด้วยนะครับ และตรงนี้ก็ เหมือนกับว่าเราจะมี บุฟเฟ่ทางฝั่งขวาตรงนี้นะ อาหาร ที่กำลังที่เรากินอยู่ตอนนี้ครับไม่ว่าเป็นเมื่อกี้ที่บอกแกงเขียวหวานเอ่ยกิมจิซูชิปลาต้ม หรือว่าจะเป็นพวกน้ำพริกต่างๆรวมไปของ
มาถึงภัตตาคารเข้ามาถึงภัตตาคารกินของเน่าแล้วนะคะข้างในก็จำลองบรรยากาศ
เข้าไปนะครับก็จะเอา น้ำมันไทยน้ำมันทรายลงมา ซึ่งเจ้าน้ำมันทรายเนี่ยก็จะทำ
ภัตตาคารหรูหรานะคะ
มีปฏิกิริยาทำให้ขนมถ้วยฟูของเราที่พอเราจะนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเป็น
แล้วก็จะมีเมนูอาหารค่ะ ที่
ฟูเป็นที่เราเหมือนกัน
นำของเน่ามาเป็นส่วนประกอบ
ฉลาดนะมีความรู้เอา
ปรุงให้คุณได้ชิมกันนะคะโดยมี
ผลที่เราสคริปต์มาให้อ่านตรงนี้ครับ
เชฟชาคิดนะคะจะมาทำให้เรากิน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเลือกอะไรมา
ครับพอเราเติมน้ำมันดอกไม้นะครับผมลงไปในแป้งข้าวเจ้า
เดี๋ยวเราจะขอเลือกเป็น แกงเขียวหวานไก่นะคะ
นะครับ ใส่ลงไป หนึ่งช้อนชานะครับ
อันนี้ขอเป็น เมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ
พร้อมกับ น้ำตาลเมื่อกี้นี้แป้งข้าวเจ้า
น้ำพริก
อาหารมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว อย่างแรกนะคะ อันนี้น้ำพริกอ่องค่ะ อย่างที่สอง
พอเสร็จแล้วนะครับก็เอา
อ๋อ แกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานมาแล้วนะคะ
เขียวหวาน
เข้าไปนึ่งนะประมาณ
แกงเขียวหวาน หอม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 ของเน่า
ยี่สิบนาที
อันนี้ขนมถ้วยฟูนะคะ
ส่วนนี้ถ้วยฟูนะคะ เป็นของหวานค่ะ
ของหวานนะคะกินล้างปาก
แต่ว่า
อร่อยนะ อร่อยนะ
ค่ะของเน่าถ้วยฟูค่ะ
หอมเลยค่ะ
หม้อนี้ค่ะ แกงหัง เอ้ยใช่ค่ะ อันนี้น้ำน้ำพริกอ่องค่ะ น้ำพริกอ่องนะคะ ส่วนผสมที่เป็นของเน่านะคะ นั่นก็คือถั่วค่ะ ถั่วเน่านะคะ ส่วนหม้อนี้นะคะ เป็นแกงฮังเลค่ะ ส่วนผสมก็คือถั่วเน่าอีกแล้วนะคะ หอมของเน่า
ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็
อันนี้นะคะ แกงเขียวหวานค่ะ มีของเน่าเป็นส่วนผสมนะคะข้างในก็คือกะปิค่ะกะปิหรือว่าซากกุ้งเน่านั่นเองนะคะ
เคยนั้นก็อาศัยการ
ต่อมานะคะหม้อนี้ค่ะ
น้ำขึ้นน้ำลง ที่คนริมน้ำเข้าใจดี
แกงเลียงค่ะ แกงเลียงแกงเลียงกุ้งสดนะคะ
เมื่อน้ำขึ้นกระแสน้ำจะทำให้กุ้งเคยเอ่อขึ้นมาตามชายฝั่ง
ส่วนผสมนี้ก็คือมีกะปิเหมือนกันนะคะ
นอกจากการสอนอาหารแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เลยปัจจุบันเนี่ยซึ่งเรามีตู้เย็นมีอย่างแล้วเนี่ย
ครับ
อาหารพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นการปรุงรสไป
ปรุงรสไปครับใช่
ครับใช่ไม่ใช่ผักของอาหารแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง อย่างซูชิอย่างเงี้ยครับข้าวเนี่ยส่วนประกอบของเขาเนี่ยยังไงก็ต้องมีน้ำส้มสายชูซึ่งเป็นของหมักดองเหมือนกันนะครับอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นของเน่าอย่างหนึ่งรวมถึงปลาซาบะดองที่เอาปลามาดองเนี่ยเขามีการเล่าที่มาว่าเอ่อคนญี่ปุ่นสมัยนั้นนะครับเขามาเดินทางมาแถวทางโซนแบบว่าแม่น้ำโขงนะครับก็ได้กรรมวิธีพกหมักดองของปลาไปดังนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าเอามาสืบทอดกันในปัจจุบันด้วย นะครับ
ของเน่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีตู้เย็นค่ะ ตอนนี้เรามีตู้เย็นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ถนอมอาหารของเน่าได้ เข้าตู้เย็นกันดีกว่า โอ้ยหนาวหนาวหนาว เทศกาลที่พามาชมในวันนี้เพิ่งเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าของเน่าเป็นของเสีย เป็นของที่กินไม่ได้ จริงๆแล้วเป็นของที่เรากินอยู่ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เจอแล้ว ซุปปลาร้าก้อน เป็นของเน่าที่ <laughs> แจ่มว้าวทั้งรสชาติและกลิ่นมากเลยนะคะ ขายที่พารากอนนะคะ ไฮโซไหมคะ ของของเน่านะคะ แต่ขึ้นห้างดังด้วย มาแล้วค่ะ อันนี้คือ ปลาร้าผงนะคะ นี่ค่ะปลาร้า